ไม่เห็นรถไฟจะมา หายไป ไปไหนรถไฟนะ
ติดนานมาก
ทำไมนานจังทำไมรถไฟยังไม่มา
มาไหม
เร็วเร็ว มาแล้ว เป็นไง ไปดูมีจบ รถไฟมาพอดี ไปแล้ว ไปแล้ว มันก็จะเปิดแล้ว ขอนะ หนึ่งสองสาม
การเปิดแล้ว เย้วันนี้ได้ดูรถไฟด้วยนะ
ใช่